สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตนะครับเวอร์ชันล่าสุดของ Joyroom JRT ศูนย์ สาม เอส แล้วก็ ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับสองรุ่นนี้รวมถึงวิธีใช้แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงนะครับ หลังจากที่เขาอัปเดตเวอร์ชันใหม่ออกมานะครับ ในทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ในใน JRT ศูนย์ สาม เอส แล้วก็ JRT ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับ ก็คือหลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ Joyroom ทั้ง JRT ศูนย์ สาม เอส และก็ ศูนย์ สาม เอส Pro ที่จะวางขายมันจะกลายเป็นเวอร์ชันนี้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าเขาเพิ่มแล้วก็ตัดอะไรออกไปนะครับ ก็รูปร่างกล่องเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับ จะต่างกันเล็กน้อยนะครับ ง่ายๆเลยเดี๋ยวผมบอกให้สั้นๆตรงนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับ ก็คือหลักๆแล้วนะครับ ทั้ง JRT ศูนย์ สาม เอส แล้วก็ ศูนย์ สาม เอส Pro เนี่ยอาจะถูกตัดระบบ Windows Pop-up ออกไปนะครับ ซึ่งซึ่งเข้าใจว่ามันมันอาจจะติดเรื่องลิขสิทธิ์ของของทางตัว Apple ซึ่งมันทำให้ใช้งานแล้วไม่ค่อยเสถียรนะครับ ในในกรณีที่เอามาใช้กับโทรศัพท์ iPhone นะครับ เขาก็เลยตัดระบบ Windows Pop-up ออกไปนะครับ เหลือแค่กลายเป็นหูฟังบลูทูธแบบปกติ แต่ว่าก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆอยู่ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ear Sensor นะครับ ในทั้ง สอง รุ่น แล้วก็ถ้าตัว JRT ศูนย์ สาม เอส Pro ก็ยังจะมีระบบ เอ เอ็น ซี เช่นเดิมนะครับ มาดูรูปร่างกล่องภายนอกกันก่อนนะครับในภายนอกของกล่องเนี่ยนะครับ ก็กล่อง JRT ศูนย์ สาม เอส จะเหมือนเดิมหมดเลย แต่ว่าเขาจะเอาสติกเกอร์ คิว ไอ เนี่ยมาติดตรงนี้นะครับ ก็คือสมัยก่อนตรงนี้น่าจะเป็นรูป Windows Pop-up เขาอาจจะไม่ได้แก้ไขพิมพ์แพ็กเกจใหม่นะครับ ก็อันนี้จะเป็นสติกเกอร์มาติดทับตรงรูป Windows Pop-up ก็คือให้รู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะไม่มี Windows Pop-up อีกแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของ JRT ศูนย์ สาม เอส Pro เนี่ยเขาจะเป็นการพิมพ์กล่องขึ้นมาใหม่จากตรงตรงที่ตรงนี้แต่ก่อนจะเขียนว่าเป็น Windows Pop-up อะไรสักอย่างนะครับ ตอนนี้เขาก็โลโก้นั้นออกไปแล้ว แล้วก็เขียนว่าเป็น Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แทนใน JRT ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับ ก็ตรงตรงส่วนการเปลี่ยนแปลงนี้ก็หลักๆมันคือตรงนี้นะครับ ซึ่งหลายๆท่านก็อาจจะชอบนะครับ หรือหลายๆท่านก็อาจจะไม่ได้สนใจ เพราะว่าอย่างอย่างท่านที่เอาไปใช้กับโทรศัพท์ Android อ่ะก็จะเชื่อมต่อง่ายกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เพราะมันไม่ต้องกดปุ่มด้านหลังแล้วนะฮะ อันนี้คือถ้าไปใช้กับโทรศัพท์ Android เนี่ยจะใช้ง่ายกว่าเดิม เพราะว่าไม่ต้องกดเชื่อมต่ออะไรรวมถึงอ่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปพึ่งพา Pop up แล้ว เพราะว่าใน Android เองอ่ะมันไม่มี Pop up ขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพอมาใช้กับโทรศัพท์ใน iOS เนี่ยท่านที่เคยใช้อยู่ก่อนแล้วมันมี Pop up ตัวนี้มันจะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะต้องไปเชื่อมต่อเหมือนหูฟังบลูทูธปกตินะครับ ก็มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ภายในเดี๋ยวผมเปิดให้ดูทีละกล่อง อุปกรณ์ภายในกล่องก็ยังคงเหมือนเดิมทุกทั้งทั้งคู่นะครับ อันนี้คือผมแกะออกมาแล้วนะ ก็จะมีสายชาร์จให้หนึ่งอันเหมือนเดิมนะครับ แบบ Lightning นะฮะ แล้วก็ มี Snap Ring หนึ่งอันนะครับ มีเคสพร้อมตัวหูฟังอยู่ด้านในพอดีผมเอาหูฟังใส่ไว้ในเคสไปเลยนะ อย่างนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แกะให้ดูนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ใน JRT ศูนย์ สาม เอส มีเท่านี้อนุญาตนะ ทีนี้เรามาดูที่ JRT ศูนย์ สาม เอส Pro กันนะครับ JRT ศูนย์ สาม เอส Pro ก็เหมือนเดิมนะครับ แบบเดียวกันนะครับ ยังคงมีตลับที่ใส่จุกหูฟังมาให้แบบนี้นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็มี Snap Ring หนึ่งอันพร้อมด้วยตัวหูฟังนะครับ แล้วก็เคสเช่นกัน แบบนี้นะครับถ้าเราจะสังเกตจากตัวตลับเลยก็จะเหมือนเดิมนะครับ ดูไม่ออกเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเขาตัดระบบ Windows Pop-up ออกไปนะครับ เพื่อให้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ Android ง่ายขึ้นนะ มันจะดู Universal มากขึ้น แต่ว่าท่านที่ใช้ iOS ก็อาจจะไม่มี Pop-up นะ ก็ภายความแตกต่างเนี่ยไม่มีอะไรนะครับ ภายนอกเหมือนกันหมดเลยนะครับ ท่านที่ดูจะดูรายละเอียดนะครับ ไปดูย้อนย้อนดูคลิปก่อนได้เลยนะครับ ในส่วนของหน้าตารูปร่างภายนอกเนี่ยเหมือนเดิมทุกประการนะครับ จะต่างแค่ระบบภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันในแต่ละรุ่นเลย คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวมากนะฮะ ผมจะทำเป็นวิธีใช้เลย โดยที่ผมจดเป็นไดอะแกรมมาให้แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมเอาไปสแกนนะฮะ แล้วเดี๋ยวผมขึ้นให้ตอนท้ายคลิปนะครับสำหรับท่านที่ซื้อ Joyroom รุ่นนี้ไปนะครับ แล้วไม่มีวิธีติดตั้งอ้อโทษนะครับ ไม่มีแบบวิธีใช้งานนะครับ เพราะว่าขั้นตอนจะเยอะขึ้น มีปรับเสียง มีอะไรได้ครับ เขาเพิ่มฟังก์ชันมาในทั้งสองรุ่นเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันไม่มี pop-up แล้วก็ไม่มีการตั้งค่าในหน้าหน้าเมนูบลูทูธแล้วนะครับ เขาจะต้องมาใช้วิธีการสั่งงานที่ตัวหูฟังเองนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมสแกนไว้ให้นะ เดี๋ยวโอเค เริ่มที่ Joyroom JRT ศูนย์ สาม เอส ก่อนนะครับ JRT ศูนย์ สาม เอส ก็นี่นะครับ ภายนอกเหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกอย่างตรงนี้ยังพิมพ์แบบเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ แต่จะนี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาโทรศัพท์ iPhone มาเชื่อมต่อให้ดูก่อนนะครับ สักครู่หนึ่งนี่นะครับ ก็วิธีการใช้งานนะครับ เช่นเคยนะ อ่า อันนี้ผมทดสอบกับ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับ รุ่น เอ่อ เวอร์ชัน Win Win เอ่อ เวอร์ชัน iOS ล่าสุดเลยนะ เดี๋ยวผมกดให้ดูก่อนเวอร์ชันอะไรแล้วนะฮะโอเค ตอนนี้เป็นซอฟต์แวร์เวอร์ชัน สิบสี่จุดเจ็ดจุดหนึ่ง ซึ่งเป็นล่าสุดนะปัจจุบันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราลองเชื่อมต่อให้ดูก่อนเลย รวมถึงเดี๋ยวผมจะมาบอกเลยนะว่าใช้งานยังไงนะครับสำหรับ JRT ศูนย์ สาม เอส ตัวนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ วิธีการใช้งานอย่างของเดิมเนี่ย พอเราเปิด Pop up มันจะเด้งขึ้นมาถูกไหมครับ อันนี้มันจะไม่มี Pop up แล้วเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นวิธีการใช้งานก็คือเราแค่เปิดฝาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมาเชื่อมต่อบลูทูธที่หน้านี้แทนนะครับ เหมือนกับหูฟังบลูทูธทั่วไปก็จะขึ้นชื่อแบบนี้นะครับ ให้เรากดเชื่อมต่อเลยจะสังเกตว่ามันจะไม่ต้องไปกดฝาหลังกดปุ่มอะไรด้านหลังอีกแล้วนะครับ เข้าใจว่าเขาน่าจะทำมาเพราะว่าผู้ใช้ Android หลาย ๆ ท่านพอไปใช้มันเชื่อมต่อยากมันต้องมากดมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ค่อยสะดวกสำหรับคนใช้ Android อยู่ก่อนนะ อันนี้เขาก็ทำมาให้มันอเนกประสงค์ไปเลย แล้วก็ตรงเนี้ยจะไม่มีเมนูตั้งค่าอะไรแล้วเห็นไหมฮะ จะมีแค่เปลี่ยนชื่อได้อันเดียวนะครับ ไม่มีการตั้งค่าอะไรแล้ว ก็คือเหมือนหูฟังบลูทูธระบบอื่นปกติเลยนะครับ แค่นี้เอง หลังจากที่เราเชื่อมต่อแล้วนะครับใน JRT ศูนย์ สาม เอส รุ่นนี้นะ ตอนนี้หูฟังก็จะพร้อมใช้งานแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาผมใช้งานเสร็จนะครับ ก็แค่เก็บเข้าไปในตลับนะ แล้วก็ปิดฝานะครับ หูฟังก็จะทำการหยุดเชื่อมต่อเองนะครับ เดี๋ยวมันก็ disconnect ไปเองเนี่ยแบบนี้นะครับ พอเชื่อมต่อครั้งต่อไปนะครับ ก็แค่เปิดฝานะครับ มันก็จะทำการเชื่อมต่อเอง ก็ผมรู้สึกว่ามันเร็วกว่าเดิมนะ อาจจะเพราะว่ามันไม่ต้องมีไม่ต้องมีการแสดงผล pop-up อะไรทำมันทำให้มันไม่ค่อย delay มากนะครับ เวลาใช้งานแล้วก็จากที่ลองใช้ดูวันนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นเลยก็พบว่าระบบเซ็นเซอร์เนี่ยเขาพัฒนามาให้ดีขึ้นนะครับ ไม่ค่อยเอ๋อนะ แล้วก็สัญญาณไม่ค่อยหลุดนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้คือส่วนที่เขาพัฒนามานะ ทีนี้เรามาดูวิธีการสั่งงานกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมสแกนไว้ก็ฝั่งของ JRT ศูนย์ สาม เอส จะอยู่หน้านี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของอตัว JRT ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับ รุ่น non pop up แล้วกันผมจะเรียกอย่างนี้นะ ก็ในตัวหูฟังนะครับ มีการสั่งงานทั้งหมดตามนี้นะครับ จะเห็นว่าครั้งนี้มันสามารถเพิ่มเสียงได้แล้วด้วยนะครับ โดยที่วิธีการใช้งาน JRT ศูนย์ สาม เอส นะครับ ถ้าเราแตะหนึ่งครั้งนะครับ ประมาณตรงเซ็นเซอร์มันช่วงตรงนี้นะ ช่วงละแวกนี้นะครับ เดี๋ยวเวลาเราใช้แล้วมันอยู่ที่หูเราเดี๋ยวเราจะรู้สึกเองได้เวลาเราแปะมันจะแปะแบบเนี้ยนะฮะ อยู่ละแวกเนี้ยนะครับ ก็อ่าหนึ่งครั้งนะครับ ที่หูซ้ายหรือหูขวาก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ก็ให้แตะสามครั้งที่ข้างขวานะครับ เคาะติดกัน หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ จะเป็นการเลื่อนเพลงไปข้างหน้าต้องแตะที่หูขวานะ แล้วก็ถ้าเราจะย้อนเพลงกลับนะครับ ไปเพลงก่อนหน้านะฮะ ก็ทำแบบเดียวกันแต่เป็นที่ข้างซ้ายนะครับ เคาะสามครั้งเช่นเดียวกันที่หูซ้ายก็จะย้อนกลับหนึ่งเพลงนะครับ แล้วก็อันนี้รอบนี้มาตัว JRT ศูนย์ สาม เอส เนี่ยปรับเสียงได้ด้วยนะครับ โดยที่วิธีการเพิ่มเสียงนะครับ ก็ให้เคาะสองครั้งที่ข้างขวานะครับ เสียงเพลงจะดังขึ้นนะครับเคาะสองครั้งที่ข้างซ้ายก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ แล้วก็การเรียกใช้ Siri นะครับ ให้แตะค้างไว้ที่ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะครับ เป็นเวลาสองวินาที จนมันได้ยินเสียงดังปี๊บนะครับ Siri ก็จะทำงานนะครับ ก็จะเป็นการเข้าสู่ฟังก์ชันการสั่งงาน Siri นะครับ อันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ สำหรับตัว JRT ศูนย์ สาม เอส ทีนี้ก็ในส่วนของการใช้งานขณะที่มีสายเรียกเข้านะครับ ถ้าเราใส่หูฟังอยู่แล้วมีสายเรียกเข้านะครับ การรับหรือวางสายเนี่ยให้แตะหนึ่งครั้งที่ข้างซ้ายหรือข้างขวาก็ได้นะครับ เคาะหนึ่งครั้งมันจะเป็นการรับและวางสายนะครับ แล้วแต่นะครับ ถ้า สายเรียกเข้ามาเราแตะหนึ่งครั้งก็จะเป็นการรับนะครับ ถ้าเราจะวางก็แตะอีกหนึ่งครั้งเป็นการวางสายนะครับ แล้วก็การปฏิเสธสายนะครับ ปฏิเสธสายก็คือถ้ามีคนโทรเข้ามาแล้วเราไม่ต้องการจะรับสายนะครับ ก็ให้แตะที่หูฟังค้างไว้เป็นเวลาหนึ่งวินาทีข้างใดก็ได้นะครับ ก็จะเป็นการ ปฏิเสธสายที่โทรเข้ามาหาเรานะครับ ฟังก์ชันของ JRT ศูนย์ สาม เอส ก็มีเท่านี้ นะครับ ประมาณนี้ หลังจากที่เราใช้งานกันเป็นแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปกันเลยนะครับ เวลาใช้เสร็จนะครับ ก็เก็บแบบนี้ปิดนะครับ เรียบร้อย อ่ะผมขออันนี้ออกก่อน ปึ๊บ นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น JRT ศูนย์ สาม เอส Pro เดี๋ยวผมหยุดเชื่อมต่อมันก่อนนะ โอเค ทีนี้มาถึง JRT ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับ ก็ เหมือนเดิมเลยนะครับ รูปร่างหน้าตาภายนอกทุกอย่างวัสดุอะไรเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ เขาอัพแค่ซอฟต์แวร์ภายในนะฮะ ก็วิธีการเชื่อมต่ออะไรเนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับ สองรุ่นก็คือมันจะไม่มี pop-up แล้วนะครับ แค่เราเปิดฝา นะครับ ชื่อขึ้นเลยเห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างเร็วมาก เพราะว่า เสถียรขึ้นพอสมควรนะ เท่าที่ผมลองฟังเพียงแต่ว่ามันจะไม่สวยเหมือนเดิมแล้วก็ต้องยอมรับนะครับ อย่างของเดิมพอเราเปิดเนี่ย มันก็จะมี Windows Pop Up นู่นนี่อะไรเด้งขึ้นมานะครับ สวยๆ เวลาเราใช้ iPhone นะ แต่ว่ามันก็ทำให้แบบหูฟังมันเชื่อมต่อค่อนข้างช้านะครับ เพราะว่ามันต้องเสีย cache ส่วนหนึ่งไปกับการสร้างพวก Pop Up พวกนี้นะฮะ อันนี้ก็จะไม่มีแล้วนะครับ เราดึงออกมาได้เลย นะครับ เช่นกันนะครับ หลังจากที่เราใช้งานเสร็จ อันนี้คือเชื่อมต่อแค่นี้ใช้งานได้แล้วนะครับ พอเราจะเก็บนะครับ ก็เก็บเข้าไปแค่นี้นะครับ แล้วก็ปิดฝา นะครับ หูฟังจะหยุดเชื่อมต่อเอง นะครับ อัตโนมัตินะครับ เนี่ยเห็นไหมหยุดเชื่อมต่อแล้ว แล้วก็พอเราจะใช้ครั้งต่อไปนะครับ ก็แค่เปิดฝาแบบนี้ นะครับ มันก็จะถูกเปิดเครื่องแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวมือถือเราเองอัตโนมัติ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมฮะ เท่านี้เอง นะครับใน JRT ศูนย์ สาม เอส Pro ทีนี้ตัว JRT ศูนย์ สาม เอส Pro นะครับ ระบบมันจะเยอะกว่า ด้วยความที่ JRT ศูนย์ สาม เอส Pro เป็นหูฟังที่มีระบบ เอ เอ็น ซี หรือเอ่อ Active Noise Cancelling นะครับ สามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้รวมถึงมี Transparent Mode นะครับ ที่ขยายเสียงภายนอกทำให้เรา อ่าไม่ต้องดึงหูฟังเข้าเข้าออกเวลาเราจะฟังเสียงสนทนาภายนอก คือเราสามารถใส่หูฟังไปพร้อมกับคุยกับเพื่อนหรืออะไรได้ โดยที่เรายังได้ยิน ได้ยินเสียงในหูฟังนะครับ แล้วก็ยังได้ยินเสียงภายนอกด้วย รวมถึงสามารถตัดเสียงรบกวนภายนอกได้ประมาณหนึ่ง นะครับ ในระบบ เอ เอ็น ซี นะครับ ก็ มาดูกันว่าใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมหยิบหูขึ้นมาก่อน อันนี้นะครับก็ Play Pause นะครับ เช่นกัน ในส่วนการฟังเพลงแล้วกันนะครับ Play Pause นะครับ แตะหนึ่งครั้งนะครับ ที่หูฟังซ้ายหรือขวาก็ได้โดยที่ การการการสั่งงานของตัว JRT ศูนย์ สาม S Pro เนี่ยมันจะไม่ใช่ตรงนี้นะฮะ มันจะไม่เหมือนไม่เหมือนกับ ไม่เหมือนกับ JRT ศูนย์ สาม S นะ วิธีการสั่งงานคือมันเราจะแตะตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ เดี๋ยวนะ ตรงนี้เห็นไหมฮะ นี่มันบากๆไว้นี่นะครับ ที่ก้านหูฟังเนี่ย ก็คือให้เราเอาเวลามันอยู่ที่หูเรา เราก็จะจับแบบนี้ปุ๊บเงี้ย มันจะมีเสียงปิ๊บขึ้นมาเป็นเสียง buzzer เพื่อบอกว่าเราสั่งงานแล้วนะครับ แบบนี้บีบงี้นะฮะ ออกแรงนิดนึงแล้วจับไปอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็นการสั่งงาน ทีนี้ก็นี่นะครับ Play Pause นะครับ ก็หนึ่งครั้งนะครับ ที่ข้างซ้ายข้างขวาก็ได้ก็คือเราใส่หูฟังแล้วนะครับ ถ้าเราจะเปิดเล่นเพลงหรือหยุดเพลงก็คือเราจับแบบนี้ปุ๊บหนึ่งครั้งนะครับ จะเป็นการเล่นและหยุดเพลงนะครับ แล้วแต่เรานะครับ ถ้าเกิดว่าเพลงเล่นอยู่เราบีบหนึ่งครั้งก็จะหยุดนะครับ ถ้าเพลงหยุดอยู่บีบหนึ่งครั้งก็จะเล่น แต่ว่าไอ้ฟังก์ชันเล่นหยุดเพลงเนี่ย มันจะใช้ได้หลักๆเลยคือโปรแกรม Music ที่ติดเครื่องมารวมถึงบางโปรแกรม ซึ่งต้องลองดูนะครับ อย่างใน YouTube นะครับ สามารถกด กดเล่นได้แต่กดหยุดอ้อกดหยุดได้นะครับ แต่กดเล่นบางทีไม่ค่อยเล่นเล่นอีกทีนึงครับ ต้องไปกดที่หน้าจอนะครับ อันนี้มันเป็นระบบของโปรแกรมเขา แต่ว่าถ้าเป็นเป็นโปรแกรม Music ของเครื่อง iPhone เองนะครับ ก็ใช้งานได้ปกติจะ Play จะ Pause ได้หมด นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับการสั่งงาน Play Pause ใน JRT ศูนย์ สาม S Pro นะครับ ทีนี้วิธีการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ถ้าเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับ ก็แตะที่ตำแหน่งสั่งงานนี่นะครับ ตรงนี้นะสองครั้งนะครับ ที่ข้างขวา เพลงก็จะเลื่อนไปด้านหน้านะครับ แล้วก็ทำแบบเดียวกันที่ข้างซ้ายจะเป็นการย้อนเพลงกลับนี่นะครับ ตรงบากนี้นะครับ สองครั้งนะครับ เป็นการย้อนเพลงกลับนะครับ แล้วก็ การเรียกใช้ Siri ของตัว JRT ศูนย์ สาม S Pro นะครับ ให้กดค้างไว้นะครับ ตรงตำแหน่งสั่งงานนะ แตะค้างไว้ สาม วินาทีนะครับ จนได้ยินเสียงดังปิ๊บนะครับ มันก็จะเป็นการเข้าสู่ Siri โลโก้ Siri มันจะเด้งขึ้นมาที่หน้าจอเอง นะครับ ก็จะเป็นการเรียกใช้ Siri นะครับ กด สาม ครั้งนะครับที่ ข้างซ้าย แล้วก็การเลือกใช้ เอ เอ็น ซี นะครับ โดยที่ระบบของ เอ เอ็น ซี เนี่ย มันจะเป็นระบบเวียนไปเรื่อยๆนะครับ คือ อ่าระบบแรกที่เขา default มาก็คือจะไม่มีการเปิดใช้ เอ เอ็น ซี นะครับ หลังจากที่เรากดแล้วนะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ กดค้างไว้นะครับ ที่ข้างขวา สาม วินาที มันจะเข้าสู่โหมดเปิดระบบตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ถ้าเรายังกดปล่อยแล้วก็กดค้างไปอีกนะครับ มันก็จะไปสู่ transparent mode หรือโหมดรับเสียงภายนอกนะครับ แล้วก็ถ้าเรากดค้างไว้อีกสามวิก็จะวนกลับมาที่โหมดแรกก็คือโหมดที่ปิดทั้งสองระบบนี้นะครับ มันจะวนอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นปิดนะครับ แล้วก็เปิด เอ เอ็น ซี แล้วก็เปิด transparent แล้วก็ปิดเหมือนเดิมวนอยู่อย่างเงี้ยทำจะวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็เวลากดก็ ลองฟังอาการในหูฟังดูเราจะรู้อยู่แล้วว่ามันขยายเสียงหรือว่าตัดเสียงรบกวนนะครับ ก็คือใช้กดหูขวานะครับ ค้างไว้สามวินาที นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ Ear Sensor นะครับ หรือ Ear Detection นะครับ ซึ่งระบบ Ear Detection หรือว่า Ear Sensor จะมีเซนเซอร์อยู่แถวนี้นะฮะตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยตรงนิ้วโป้งผมนี่นะ ซึ่งเขาจะอ่านค่าเขาเรียกว่ามันเป็น Light Sensor นะครับ ก็คือ ถ้าเราดึงหูฟังออกมานะครับ เพลงก็จะหยุดเล่น พอเราใส่กลับมันก็จะเล่นต่อเอง แต่ว่าหลาย ๆ ท่านที่สรีระหูนะครับ ไม่อาจจะแบบออกกำลังกายขยับตัวหรือว่าเดินไปเดินมาอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่หูฟังไม่แน่นนะครับ มันจะทำให้เกิดอาการแบบเพลงกระตุกได้นะครับ ก็คือเพลงมันจะติดติดดับดับเพราะหูฟังจะไปเข้าใจว่า เราดึงหูฟังออกจากหูนะฮะ ตรงนี้ถ้าใน JRT ศูนย์ สาม S Pro ก็จะสามารถปิดโหมด Ear Ear Detection นี้ได้นะครับ ด้วยการกดข้างขวาค้างไว้อ้อโทษนะครับ ข้างซ้ายค้างไว้ แปด วินาที นะครับ ก็คือข้างเดียวกับที่เราใช้สั่งงาน Siri อะแหละนะครับ ข้างซ้ายข้างเดียวนะครับ คือวิธีการใช้งานวิธีการเปิดปิด Ear Detection เนี่ยนะครับ ให้เราแตะตำแหน่งสั่งงานของตัวหูฟังไว้นะครับ ข้างซ้ายก็คือตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับ จับอยู่อย่างนี้นะครับ แบบนี้ ค้างไว้ แปด วินาทีนะครับ โดยที่ สาม วินาทีแรกเนี่ย มันจะติด Siri ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็ให้เราจับไว้กดไว้นะครับยังไม่ต้องปล่อยมือนะครับ ค้างไปจนครบ แปด วิ มันจะได้ยินเสียงดังปี๊บอีกทีหนึ่งนะครับ อันเนี้ยก็จะเป็นการเปิดและปิด ระบบ Ear Detection นะครับ ซึ่งมันก็จะเวียนไปเวียนมาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามันปิดอยู่มันก็จะเปิดนะครับ ถ้าเราแตะแปดวิมันก็จะปิดนะครับ วนอยู่อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นการสั่งงานแบบเดียว แต่ว่าวนเปิดกับวนปิดนะครับ ใน JRT ศูนย์ สาม S Pro แล้วก็ตัวนี้ปรับเสียงไม่ได้นะครับ ก็คือสลับกันนะ JRT ศูนย์ สาม S Pro นะครับ จะสามารถปิด Ear Detection ได้ แต่ไม่มีการปรับเสียงนะครับ แต่ว่าใน JRT ศูนย์ สาม S ปรับเสียงได้แต่ปิด Ear Detection ไม่ได้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็รับวางสายระบบเดียวกันนะครับ หนึ่ง ครั้งนะครับ ถ้าโทรศัพท์เข้าเราก็แตะ หนึ่ง ครั้งก็จะวางรับนะครับ ถ้าแตะครั้งก็จะเป็นการวาง ถ้าเกิดเราจะไม่รับสายนะครับ ปฏิเสธสายก็ กดค้างไว้นะครับ หนึ่ง วินะครับ ก็จะเป็นการปฏิเสธสาย นะครับ ใน JRT ศูนย์ สาม S Pro ประมาณนี้ นะครับ ฟังก์ชันของทั้งสองตัว แล้วก็เหมือนเดิมนะฮะ ใช้งานเสร็จเก็บปิดฝาก็ หยุดเชื่อมต่อเองอัตโนมัติ นะครับ อ่า นะครับ พอปิดไปเดี๋ยวมันก็จะหยุดเชื่อมต่อไปเองนะครับ ไม่มีอะไร ก็ อ่า ตัวนี้เขาอัปเดตมาซึ่งซึ่งต้องบอกว่าจริงๆผมก็เพิ่งเพิ่งทราบเพราะตัวแทนเพิ่งแจ้งมานะครับ จากที่ลองใช้ดูนะครับพอรู้เรื่องมาเมื่อวานวันสองวันนี้นะครับ ก็ลองใช้ดูกดว่า สิ่งที่พบเจอคือหนึ่งคือมันมันเชื่อมต่อได้เร็วขึ้นแหละนะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าสำหรับท่านที่ใช้ iPhone อาจจะไม่ได้ถูกใจมากนักนะครับ เพราะว่าในส่วนของ Pop Up ที่เคยสวยมันไม่มีแล้ว นะครับ มันเลยกลายเป็นหูฟังบลูทูธปกติไปเลย หมายถึงว่าระบบการเชื่อมต่อนะ เพียงแต่ว่ายังไงซะ JRT ศูนย์ สาม S Pro ก็ยังเป็นหูฟังที่มี เอ เอ็น ซี แล้วก็ราคาประหยัดน่าซื้ออยู่ดีนะครับ ถ้าเทียบกับหูฟังที่มี เอ เอ็น ซี ส่วนท่านที่ชอบหูฟังทรง earbud เนี่ย ตัว JRT ศูนย์ สาม เอส ก็เป็นทางเลือกที่ดี แต่ว่าที่พบเจอมาคือลองใช้ดูทั้งคู่นะฮะ ยังไม่พบอาการกระตุกของสัญญาณเลย หรือว่าการเชื่อมต่อล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเชื่อมต่อค่อนข้างเร็วกว่าเดิมเหมือนเขาปรับระบบให้มันเสถียรขึ้นนะฮะไอการมี pop-up มันอาจจะทำให้สวยแต่ไม่เสถียรเขาก็เลยตัดออกไปนะครับ รวมถึง การที่เราจะนำไปเชื่อมกับ Android เนี่ยอพอมันไม่มี pop-up มันจะเชื่อมต่อง่ายขึ้นเพราะในรุ่นเดิมนะฮะพอ พอเราจะไปเชื่อมต่อกับเชื่อม iOS เนี่ยไม่มีปัญหานะฮะทำตาม Windows Pop-up ได้แต่พอไปเชื่อมกับ Android เนี่ยมันจะเชื่อมไม่ค่อยได้นะครับต้องเปิดฝาต้องรีบหยิบหูฟังออกมาแทน ซึ่งมันก็จะไม่ค่อยสะดวก ไม่งั้นเราก็ต้องเชื่อมแล้วก็มานั่งกดปุ่มกะกะเวลาเอานะครับเพราะว่าระบบการเชื่อมต่อของ Android Pop-up มันไม่เด้งขึ้นมานะครับเขาก็คงปรับมาให้มันเสถียรขึ้นนะครับ แล้วก็ สามารถยืดหยุ่นกับ อุปกรณ์ที่ไม่ใช่ iPhone ด้วยนะครับในในอุปกรณ์ Android หรือว่าระบบอื่นๆ ก็ยังสามารถตัวนี้ไปใช้ได้โดยที่มีระบบโครงสร้างการเชื่อมต่อแบบเดียวกัน นะครับในทั้ง สอง รุ่นเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปรับปรุงมาครั้งนี้อาจจะถูกใจไม่ถูกใจหลาย ๆ ท่านก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ผมก็มาแจ้งไว้ก่อนนะฮะว่าระบบต่อไปนี้จากนี้มันจะเป็นแบบนี้แล้วนะครับใน JRT ศูนย์ สาม เอส แล้วก็ ศูนย์ สาม เอส Pro ทั้ง สอง รุ่นเลย นะครับลองลองดูแล้วก็ในคุณภาพเสียงอะไรยังคงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า ตัดแค่ระบบ Pop Up ออกไป แล้วก็เพิ่มความเสถียรในการใช้งานเข้ามานะครับ ก็ลองตัดสินใจกันดู นะครับ ยังไงก็ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับ ติดต่อที่ร้านได้เลย หรือว่าทางช่องทางจำหน่ายอื่นๆของทางร้านนะครับ รวมถึงตัวแทนจำหน่ายของเรานะ ก็ยังคงได้รับการประกันและการดูแลสินค้าเช่นเดียวกันนะครับ สบายใจได้สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่ซื้อไปแล้ว หรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ อขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ